เห็นในอินสตาแกรมเห็นไปหาพี่แดงมาปรึกษาอะไรมาหรือเปล่า
ครับ พี่แมนก็ไม่ได้ปรึกษาอะไรหรอกครับ ก็เหมือนกับรู้จักกัน ก็เจอกันในร้านแล้วก็ ถ่ายรูปกันปกติไม่มี
ได้เปลี่ยนเบอร์หรืออะไร
เปลี่ยนเบอร์ครับเปลี่ยนเบอร์
เพราะอะไรอยากให้เฮงตรงไหนอะไรยังไงคะ
ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนเบอร์อยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับว่า
อืม
ให้เฮงอะไรหรอกครับ ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้มากเท่าไหร่
ที่พี่แมนดูให้เน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
ไม่ได้เน้นอะไรเลยนะแค่บอกพี่แมนผมอยากเปลี่ยนเบอร์เท่านั้นแหละเพราะว่าผมไม่รู้จะเปลี่ยนเบอร์อะไรยังไงไงก็เลยแบบก็ถามพี่แมนดูอะไรเงี้ย
ทำไมถึงเปลี่ยนครับว่างานเราก็รุ่งอยู่แล้วทุกอย่างก็โอเคแล้วครับมันขาดอะไรไปครับ
เขาสั่งให้แบบไหนคะ
อันนี้นะบอกจริงๆนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาอะไรเลย เปลี่ยนเพราะว่า เป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆที่เปลี่ยน
เปลี่ยนหนีใครหรือเปล่าคะ
ไม่บอก แต่ว่าก็คือไม่เกี่ยวกับดวงชะตาเลยคือคิดว่าน่าจะเปลี่ยนสักทีก็ให้พี่แมนเปลี่ยนให้ละกันเท่านั้นเอง
เออ งั้นเปลี่ยนหนีหญิงใช่ไหมพี่
ไม่บอกไม่บอก
มีแอบปรึกษาเรื่องความรักไหมคะ
แสดงว่า
อะไรนะครับ
ปรึกษาเรื่องความรัก
คราวที่แล้วนะสัมภาษณ์แล้วมันบังหน้าผมมากเลยอะโอเคอายมาก เพราะอะไรนะ ไปปรึกษาพี่แมนน่ะเหรอครับไม่เลยครับไม่ได้สนใจเรื่องว่าเปลี่ยนแล้ว ดวงอะไรจะเป็นยังไงไม่
มันเกิดเหตุการณ์รถไฟชนกันหรือเปล่าคะก็เลย
เฮ้ยใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว เป็นเรื่องแบบส่วนตัวมากกว่า
เออ
คือเบอร์เก่าเราคิดว่ามันทำให้เรามีปัญหาบางอย่างหรือเปล่าก็เลย
อืม
ไม่ครับไม่แค่อยากเปลี่ยนเบอร์เฉยๆเพราะว่า
เปลี่ยนหนีหนี้ไหมพี่โป๊ป
ใช่เป็นหนี้เยอะเปลี่ยนนี้พอเล่นนะเดี๋ยวไปเขียนอีก
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนละผมเพิ่งเปลี่ยนได้ประมาณ2 อาทิตย์เองอ่ะ ก็เลย ยังไม่รู้ว่าชีวิตเป็นยังไงอ่ะแต่เขาบอกว่าการเปลี่ยน เบอร์โทรศัพท์มันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนก็อยากจะรู้เหมือนกันจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมเป็นคนไม่เชื่อไงผมเชื่อเรื่องการกระทำว่า คนเรามันจะทำอะไรมันอยู่ที่กรรมของเราอะไรอย่างเงี้ยจะดีจะชั่วอยู่ที่เราอะไรก็เลยก็แค่เปลี่ยนลองดูอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
จบเลย
สงกรานต์ไปปฏิบัติธรรมกับแม่
โอ้ ใช่โอ้ยถามเรื่องดีๆมากเลยอ่ะไม่ได้ถามเรื่องดีๆนะก็ไปทำกับแม่มาก็ทำมา3 วันครับจริงๆก็ไปกับแม่ทุกปีอยู่แล้วเวลาช่วงที่หยุดยาวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ไม่อยากทิ้งแล้วก็วันครอบครัวก็คือทำอย่างเงี้ยให้แม่ทุกปี
สงบขึ้นไหมคะพี่โป๊ปเราก็ลุยงานมาเยอะ
ดีครับ ใช่ครับก็การปฏิบัติธรรมมันก็เหมือนกับการไปสงบจิตสงบใจแล้วก็ดูใจตัวเองว่าฟุ้งซ่านมากไหม ประมาณนั้นให้ตัวเองมีสติมากขึ้นเราก็จริงๆทำมันก็ดีอยู่แล้วครับทุกปี นะฮะ
ได้มีอะไรกลับมาแบบลุยงานใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่มันก็เหมือนกับไปสร้างบารมี จริงๆผมไปทำก็ไม่ได้หวังว่าจะให้รวยหรือจะให้อะไรเลยก็แค่
สบายใจ
คนเราก็มีเป้าหมายเราเป็น ลูกพระพุทธเจ้าเราก็ต้อง ทำตามหลักที่พระพุทธเจ้าสอนก็เท่านั้นเอง
โคหมีเคยบวชหรือยังคะ
บวชแล้วบวชแล้ว
อืม
เคยบวชแล้ว
พอผ่านถึงเพจอย่าลืมฉันแล้วทำเองเหรอครับ
อันไหนในไอจีเหรอหลบทำไมเราถามก็
ไม่แดดแดดแดดแสงแสง
มัน อ๋อก็
แดด
<laughs> ที่เขียนว่าอะไรนะที่เขียนว่า
อย่าลืมฉัน
อย่าลืมฉัน
อ๋อจะได้ทำเองจริงๆฮาฮาขำ
คือยังไงฮะแอบ กลัวคนลืมหรือไง
ๆไม่ อะไรนะ
กลัวแฟนๆลืมหรือว่าทางพี่สอนหนุ่ม
ไม่ใช่หรอกก็แบบมันตลกไงคือหมายถึงว่า ก็ พอแบบ พี่ติ๊กกับพี่ก้องมาก็แบบลืมฉันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็มันตลกดีไงเราก็แบบไม่ได้คิดว่าจะเป็นอะไรหรอกไม่มีเรื่องขำๆเรื่องขำจริง แล้วก็เห็นคนก็ทำในเว็บกันเยอะแยะด้วยก็เลยแบบก็ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มีลืมจริงเหรอฮะแฟนๆลืมหรือว่าใคร
ไม่ลืมเราดูแฟนเยอะจะตาย
อ๋อ
ต่อพีพีอะไรโป๊ปแซบอะไรนะเต็มหมดเลย
อ๋อ
โป๊ปมิวก็มี